โอ้ <laughs> Again. มาค่ะทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยกันค่ะ วันนี้วันหยุดสุดหรรษาค่ะ เราก็จัดก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ อันนี้อะไรคะ
หนึ่ง
อ่านับ
สอง
อ่า
สาม
เออ แบ่งกันนะจ๊ะ
หนึ่ง
เออหนึ่ง
สอง
เออ นั่นแหละ
สาม
อ่าฮะ
สี่
โอ้สองมาตรฐาน เออ <laughs> ทำไมไม่เหมือนกัน
Star anise.
เอออันนี้ไม่เอา <laughs> No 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 อันนี้ทิ้งไปเลยไม่กินค่ะ
Okay.
Yes.
Do a bit of garlic.
ใส่เลยค่ะ ใส่กระเทียมเยอะเยอะลุงอ่ะลุงกินกระเทียมเยอะจริงๆอ่ะ
Okay.
Yes.
And
Coriander, spring onion.
Coriander and spring.
Yeah.
A little bit of this and a little bit of that.
โอ้ยจะได้กินวันนี้ไหมเนี่ยมัวแต่เล่นนั่นแหละ วันนี้ลุงจัดประณีตหน่อยนะคะ นี่
I'll show you what we need in this pack.
ดูดีเชียวโอ้โห Chili.
Chili.
Yes. เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออ้าวอ้าวโยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โอ้โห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 ใจเย็นๆ จะใส่ทำไมเยอะแยะ ท้องไส้ปั่นป่วนนะเธอปวดท้องนะกินเยอะนะเออ ไก่ <laughs> ใส่ไปเลยค่ะใส่เออ ไก่กระโดด ใจเย็นๆนะเธอใจเย็นอย่าให้ไก่กระโดดออกจากถ้วยนะ
Pardon?
I say be careful, chicken gonna jump out from the bowl. ก็จะได้กินนะเนี่ย ลุงทำอะไรช้าช้า เป็นแม่บ้านไม่ได้แล้วจับใส่จับใส่จับใส่แล้วก็ประณีตด้วย
Okay.
โอ้โอ้โอ้พอละมั้งพอละมั้งพอละมั้งโอ้ enough ที่รักโอ้ฉันจะใส่ระยะขนาดนั้น ไม่พริกไทยดำด้วย พอเธอ enough มันเงกซะเนาะ
No,
ไม่มันเงกตักน้ำซุปใส่ถ้วยเลยค่ะ ร้อนนะร้อนนะ ตักเลยค่ะตักเลยค่ะ พระเอกเนี่ยมาตอนจบทุกครั้งนะคะ
There we go.
Enough.
Voila.
โอเคพูดไหนพูดไหนโอ้ย <laughs> ไปเถอะ <laughs> ระวังนะ ได้กินอาหารพื้นบ้านนะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามีสลัดผักรวมด้วยค่ะ และตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันผลไม้สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ที่รัก This is train.
No, just
จัด
nicely laid out.
โต๊ะอาหารเหมือนรถไฟเลย <laughs> ยาวเชียว <laughs> ยาว
Mm.
หิวไหมคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย โอเค นิดหน่อยก็นิดหน่อย What we have today?
Okay, we've got cherry.
Cherry นี่จ้า มีผลไม้นะคะใจเย็นๆ มีสลัดผักรวม และมีก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เออเฮอทานไปเลยค่ะ ลุงเพิ่งกลับมาจากตีกอล์ฟนะคะ กลับมาถึงปุ๊บกับข้าวก็รอปั๊บเลยค่ะ
Okay, that's that.
โอเค
And we've also got some salad.
Yes.
So there's some tomato.
ทานไปเลยค่ะ สลัดผักรวม
Mozzarella.
Yes.
Lettuce.
เอาให้ครบทุกอย่างนะ
Tamteng.
แตงกวา แตงกวา มาตำแตงทำไมไม่ตำเลย
You changed the name.
<laughs> อ๋อ เปลี่ยนชื่อ เออ จ้าจ้า
You've been telling me Porky Pies.
เออ จ้าจ้าจ้าเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนชื่อ
Got everything? A little bit of lettuce. Oh, with some olive oil.
No, I'm not put today.
No?
I forgot. <laughs> ลืมค่ะ
Mm.
แซ่บทานไปเลยค่ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่คนละถ้วยค่ะ What's up and
And some
Can you say ก๋วยเตี๋ยวไก่
Gucci guy
Yes นั่นแหละ
chicken noodles
Yes.
with some
What is that?
home head
เห็ดหอม
<laughs> head on.
<laughs>
Mm.
สลับ คำให้สละ แซ่บ
Mm.
จูซี่ใช่ไหมฉ่ำใช่ไหม
Yeah, sure. And some guy.
ไก่ กว่าจะได้กินเส้นนะเส้นอืดพอดี
And some pla,
ลูกชิ้นปลา
whatever.
Can you say อ้าว บอกให้พูด ก่อน
Luk chim ka pla.
Yes ลูกชิ้นปลา อันนี้นะคะนี่ โหระพาค่ะเราปลูกเองนะคะใบใหญ่มาก
Bok choy.
กวางตุ้ง บอกช่วยกวางตุ้ง
Quite bitter, that really.
Really ลุงบอกว่าขมนิดนึง
Mm. And
<laughs> เอาส้อมไหม Do you want fork?
noodles.
<laughs> โอ้ แหมลุงกาละคร
Back to the arm head.
เออเห็ดหอม Do you like my food today? What you prefer? ชอบอันไหนคะ
Mm. And
โอ้ ลืมสตรอเบอรี่
strawberry.
โอ้ค่ะโอ้ ใส่ทั้งหมดเลยเหรอ ไม่เอาสีเขียวนั่นออกเลย
Mm.
โอ้โอ้โอ้เปรี้ยวโอ้ เอาออกเถอะไอ้เขียวๆนั่นน่ะโอ้เขียวเขียวหมดเลย อ่ะกลืนโอ้